เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอัปเดตปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่งกันนะคะ แจ้งด่วนนะคะ กรมการข้าวแจ้งธกส.เลื่อนซื้อปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่ง ล่าสุดอธิบดีกรมการข้าวส่งหนังสือด่วนที่สุดแจ้งธกส.ขอเลื่อนเปิดแอปพลิเคชันธกส. BAAC Mobile นะคะ ซื้อปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่งเป็น 24 กรกฎาคม หลังอยู่ระหว่างจัดทำราคากลางปุ๋ย 16 สูตร เป็นราคาเดียวทั้งประเทศ ส่วนชีวภัณฑ์ใช้ราคาบัญชีนวัตกรรมที่ขึ้นทะเบียนไว้ เช่นเคยนะคะ กดไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โดยล่าสุดนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวได้ส่งหนังสือด่วนที่สุดเรื่องการขอเลื่อนการใช้สิทธิ์การเข้าร่วมโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของพี่น้อง ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว เดิมตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมา ได้เห็นชอบหลักการโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและได้รับมอบหมายหน่วยงานต่างๆร่วมดำเนินโครงการโดยหน่วยงานของท่านเป็นผู้รับผิดชอบจัดทำระบบแอปพลิเคชัน โครงการร่วมกับกรมการข้าว กรมส่งเสริมการเกษตร และกรมส่งเสริมสหกรณ์ระบบจ่ายเงินผ่าน BAAC Mobile นะคะ และกำหนดระยะเวลาโครงการ และเปิดให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 2567 และได้มีการประชาสัมพันธ์ในวงกว้างแล้วโดยกรมการข้าวมีหน้าที่หลักในการรับสมัครและคัดเลือกผู้ประกอบกิจการปุ๋ยและชีวภัณฑ์กำหนดราคาควบคุมปุ๋ยและชีวภัณฑ์และการทำบันทึกข้อมูลราคาปุ๋ยทุกสูตรในระบบแอปพลิเคชันโครงการนะคะ โดยมีเป้าหมายปุ๋ยเคมีใน 16 สูตรเป็นราคาเดียวทั้งประเทศ ส่วนราคาชีวภัณฑ์ให้ใช้ราคาที่ขึ้นบัญชีนวัตกรรม อยู่ระหว่างการส่งข้อมูลให้กรมวิชาการเกษตรตรวจสอบศักยภาพการผลิตปุ๋ย เครื่องจักรเครื่องมือการผลิต วัตถุดิบการผลิตปุ๋ยณโรงงานโดยต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อย 5 วันทำการนะคะ อีกทั้งกรมการข้าวอยู่ระหว่างการจัดทำกำหนดราคาควบคุมปุ๋ยและชีวภัณฑ์จึงไม่สามารถเปิดให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวใช้สิทธิ์ตั้งแต่ 15 กรกฎาคม 2567 และขอเลื่อนการเปิดให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวใช้สิทธิ์เป็นวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 ถึง 31 พฤษภาคม 2568 ทั้งนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้เกษตรกรรายย่อย ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ตามปกติ โดยรัฐบาลจะช่วยเหลือค่าปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ และชีวภัณฑ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว กับกรมส่งเสริมการเกษตรปีการผลิต 67/68 ตามพื้นที่ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนไว้จำนวนครึ่งหนึ่งหรือไม่เกิน 500 บาทต่อไร่ ครัวเรือนและไม่เกิน 20 ไร่ สูงสุดไม่เกิน 10,000 บาท และเกษตรกรจ่ายสมทบอีกครึ่งหนึ่งนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ อธิบดีกรมการข้าว ส่งหนังสือด่วนที่สุดแจ้งธกส.ขอเลื่อนเปิดแอปพลิเคชันธกส. BAAC Mobile ซื้อปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่ง เป็นจากวันที่ 15 กรกฎาคมเป็น 24 กรกฎาคมนี้นะคะ